ขอสวัสดี นักเรียนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาออนไลน์กันนะครับ วันนี้ ได้มาถ่ายทำวิดีโอที่วัดป่าคำบอนสูงอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ทางพุทธศาสนากันนะครับ คำศัพท์แรกที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือคำว่า ภายนอก และก็ภายใน ไฟนอกไฟใน ไฟนอกคืออะไรไฟในคืออะไรนะครับ ไฟนอกก็หมายถึง เรื่องไม่ดี เรื่องที่ไม่น่าปรารถนา ที่เกิดขึ้นกับคนนอกครอบครัว เราเรียก สิ่งเหล่านี้ว่า ไฟนอก เรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องราวที่ไม่น่าปรารถนา ซึ่งเกิดขึ้นแก่บุคคล นอกครอบครัวเรา เราเรียกว่า ไฟนอก นะครับ เรื่องที่สองที่สองคือไฟในไฟในก็คือ เรื่องไม่ดี เรื่องไม่น่าปรารถนา ที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของตนเองนะครับอันนี้เรียกว่าไฟนอกไฟในนะครับ ในคำสอนทางพุทธศาสนานั้น พุทธเจ้า ได้พูดถึงเรื่อง ไฟนอกไฟในนะครับ นั้นถ้าเราเข้าใจคำว่าไฟนอกไฟในนี่เราก็จะเข้าใจเรื่องอื่นอีกหลายๆเรื่องนะครับ กับอันนี้คือคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้ในวันนี้ คำศัพท์ต่อไปที่เราควรจะรู้คือ มหาปุริส วิตกนะครับมหาปุริสวิตกคืออะไร มหาปุริสวิตกก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรึกทรงตรองทรงนึกทรงคิด หรือ การนึกคิดของพระโพธิสัตว์นะครับเราเรียกว่ามหาปุริสวิตก มหาปุริสวิตกจึงหมายถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงคิดทรงนึกหรือ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรง นึกตรึกตรอง หรืออีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงการนึกคิดของพระโพธิสัตว์เราเรียกคำนี้ว่ามหาปุริสวิตกนะครับ คำต่อไป ที่เราควรจะรู้ควรจะเข้าใจก็คือ อีกคำหนึ่งนะครับก็คือ คำว่า โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการคืออะไร โยนิโสมนสิการก็หมายถึง การ คิด โดยแยบคาย การคิดโดยแยบคาย ก็คือการรู้จักแยกแยะ ตั้งแต่ ผลมันเสร็จแล้วก็ คิดไปถึงเหตุมันว่าต้นเหตุมันมันเกิดจากอะไร ครับแยกแยะองค์ประกอบให้มันเห็น ครับเรียกแยกแยะ คิดโดยแยบคายคิดรู้จักแยกแยะ คิด เป็น คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นเราเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เป็นความหมายตามรูปศัพท์ในโยนิโสมนสิการแปลว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย การทำไว้ในใจโดยแยบคาย คือความหมายตามศัพท์ นะครับคำแปลตามรูปศัพท์เรียกว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคายเราเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เจอโยนิโสมนสิการนี้ เป็นการคิด แยกแยะองค์ประกอบ คิดให้เห็นถึง คิดเป็นคิดเหตุหาเหตุหาผล แยกแยะลักษณะออก เพื่อไม่ให้มันเกิด อวิชชาเพื่อไม่ให้มันเกิดตัณหาดังนั้นโยนิโสมนสิการนี้ โดยความหมายมันก็คือการคิดเป็นนั่นเอง คิดไว้ในใจโดยแยบคายก็คือคิดเป็น แก้ปัญหาเป็น คิดแยกแยะองค์ประกอบตั้งแต่ เริ่มจากผล ย้อนกลับไปว่ามันเกิดมาจาก เหตุอะไร เราเรียกการคิดแบบนี้ว่าโยนิโสมนสิการการทำไว้ในใจโดยแยบคลายก็คือคิดเป็นแก้ปัญหาเป็น เราเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะครับ ทีนี้ อีกคำหนึ่งที่เราควรจะรู้ควรที่จะเข้าใจอีกก็คือ คำว่า ราชบัณฑิต ราชบัณฑิต หลวง ราชบัณฑิตหลวงคือใคร ราชบัณฑิตหลวงก็คือ นักปราชญ์ที่มีความรู้ ด้านภาษา เป็นนักปราชญ์หลวงก็คือคนไหนมีความรู้ดี ด้านภาษา พระมหากษัตริย์ก็จะทรงแต่งตั้งให้เป็นราชบัณฑิต นั้นราชบัณฑิตจึงหมายถึง บัณฑิตหลวง ที่พระมหากษัตริย์ ทรงแต่งตั้ง เพราะท่านเป็นคนมีความรู้ด้านภาษา เราเรียกราชบัณฑิตนี้ เราเรียกคนนี้ว่าราชบัณฑิตก็คือบัณฑิตหลวงที่มีความรู้ด้านภาษานะครับเราเรียกว่าราชบัณฑิตนะครับ